วัคซีนสำหรับโควิด สิบเก้า ที่ทั่วโลกกำลังรอคอยมีของบริษัทอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาสรุปสั้นๆให้ฟังนะครับ
Let's see how y'all dig this here.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Not Along อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่ว่าตอนนี้มีบางประเทศได้เริ่มทำการฉีดวัคซีนสำหรับป้องกันโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ฉีดเรียบร้อยแล้ว ประเทศอังกฤษ ก็เริ่มฉีดไปแล้ว รวมถึงจีนกับรัสเซียก็มีประกาศว่าฉีดไปตั้งแต่ช่วงกลางปีแล้วนะครับ เราจะมาลองดูกันว่าวัคซีนที่ผลิตสำหรับฉีดให้กับคนทั่วโลกเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างสำหรับจีนกับ รัสเซียเขาผลิตวัคซีนเพื่อใช้ในการภายในและเตรียมที่จะจัดจำหน่าย ซึ่งตอนนี้ทั่วโลกไม่ได้มีใครสั่งซื้อไปทางจีนกับรัสเซียณตอนนี้นะครับ ส่วนใหญ่ประเทศต่างๆจะซื้อกันอยู่ สาม เจ้าใหญ่ๆ ก็คือของบริษัท Pfizer and BioNTech ของบริษัท Moderna และของบริษัท AstraZeneca ที่ร่วมวิจัยกับมหาลัยออกฟอร์ดประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งทางประเทศสหรัฐอเมริกา ได้มีการสั่งซื้อไปแล้วสำหรับประชากร สิบ ล้านคนแรก และตอนนี้มีข่าวว่าเริ่มฉีดไปแล้วประมาณ หนึ่ง ล้านคน ส่วนอีก เก้า ล้านคนที่ยังไม่ได้รับ ก็เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพอ โดยทางอเมริกานั้นสั่งซื้อของบริษัท เอ่อ เดี๋ยวผมจะเรียกสั้นๆว่าเป็นไซเฟอร์นะครับ ซึ่งชื่อวัคซีนมันจะเป็นตัวย่อ มันจะเรียกค่อนข้างยากสักหน่อย ผมจะบอกแค่ครั้งเดียวแล้วกัน แล้วต่อไปนี้เราจะแทนวัคซีนชนิดนั้นๆด้วยชื่อของบริษัท ก็คือของไซเฟอร์จะเป็น บี ที เอ็น หนึ่งหกสอง บี สอง ต่อไปนี้จะเรียกว่าวัคซีนของไซเฟอร์นะครับ ทีนี้มาดูของตัวแรกกันก่อนของไซเฟอร์ที่พูดถึงเมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งของไซเฟอร์เนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกคือมีอเมริกา อังกฤษ รวมถึงจีน แล้วก็ญี่ปุ่นได้ทำการสั่งซื้อแล้วก็ฉีดไปแล้วด้วย แต่ว่าวัคซีนตัวนี้เขามีคำแนะนำว่าสำหรับคนที่แพ้ยาหรือแพ้ยาอย่างรุนแรง ยังไม่แนะนำให้ฉีด คือนอกจากจะเป็นคนที่แพ้ยาแล้วก็คือรวมถึงคนที่แพ้พวกวัคซีนแพ้อาหาร เขาแนะนำว่ายังไม่ควรจะได้รับยาตัวนี้นะครับ ซึ่งมันมีผลข้างเคียงค่อนข้างรุนแรงถ้าเทียบกับวัคซีนอีกสองตัวที่ผมจะพูดถึงนะครับ ตัวต่อมาเป็นของบริษัทโมเดอร์นาชื่อวัคซีนจะเป็นตัวย่อว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ขีดหนึ่งสองเจ็ดสาม ตัวนี้เขาบอกว่าสามารถยับยั้งหรือป้องกันได้อยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าของบริษัทไซเฟอร์และข้อดีของตัวนี้ก็คือผลข้างเคียงของการแพ้จะค่อนข้างน้อย คืออาการจะเหมือนกับเวลาที่เราฉีดวัคซีนสำหรับไข้หวัดใหญ่ ก็คือมีอาการเป็นไข้หรือปวดเนื้อปวดตามตัวอะไรเงี้ย ยังไม่มีข้อจำกัดว่าบุคคลประเภทไหนไม่ควรได้ฉีดนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายก็คือ AstraZeneca กับมหาลัยออกฟอร์ด ซึ่งจะพูดตัวไหนแม่งก็ยาวหมดเลย คือตัวย่อมันก็ เอ แซด ดี หนึ่งสองสองสอง ก็คือตัวนี้เขาบอกว่ามีประสิทธิภาพเฉลี่ยในการรักษาอยู่ที่ เจ็ดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเทียบกับสองตัวก่อนหน้านี้มันจะดูน้อยใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่าถ้าเพิ่มปริมาณโดสอ่ะจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จากแหล่งข่าวที่ผมหามานะครับแล้วพอไปอ่านอีกอีกชุดหนึ่งเขาบอกว่ามันจะมีรูปแบบการฉีดซึ่งทั้งสามตัวเนี่ยจะมีการฉีดคือรับโดสแรกแล้วก็เว้นระยะแล้วก็รับโดสต่อไปซึ่งสำหรับตัวนี้มันมีการทดสอบให้เข้าตามหลักเกณฑ์ของเอ่อ ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าองค์การอนามัยโลกก็คือมีการฉีดแบบโดสแรกฉีดแค่ครึ่งเดียวแล้วก็ฉีดโดสต่อมาเต็มๆอีกหนึ่งโดสจะรักษาได้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบที่สองก็คือเป็นการฉีดหนึ่งโดสแล้วตามด้วยอีกหนึ่งโดสหลังจากฉีดครั้งแรกหนึ่งเดือนนะครับก็จะพบว่ามีประสิทธิผลในการป้องกันอยู่ที่ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันน้อยกว่าแบบแรกเพราะฉะนั้นการรักษาส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้แบบแรกก็คือฉีดครึ่งโดสแล้วตามด้วยอีกหนึ่งโดสของมออฟฟอร์ดตัวนี้มันยังไม่เริ่มจัดจำหน่ายอย่างจริงจังคือยังอยู่ในเฟสทดลองเฟสน่าจะเฟสสุดท้ายแล้วแหละซึ่งทั้งสามตัวนี้มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสรุปเป็นทีละข้อว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละอันอ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นขอบอกในส่วนของประเทศไทยก่อนประเทศไทยอ่ะสั่งซื้อของมออฟฟอร์ดเออเรียกง่ายดิสั่งซื้อของมออฟฟอร์ดมาทั้งหมดต้องใช้คำว่าอะไรยี่สิบหกล้านโดสซึ่งมันเพียงพอสำหรับประชากรสิบสามล้านคนเพราะว่ามันต้องฉีดสองโดสเอ้ยฉีดสองรอบก็คือสองโดสใช่ไหมแปลว่ามันเพิ่งได้ยังไม่ถึงประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศแต่ก็มีข่าวว่ารัฐบาลก็จะสั่งซื้อจากบริษัทอื่นๆมาเพิ่มเติมอีกให้ครอบคลุมประชากร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศภายในสิ้นปี หกสิบสี่ นะครับก็คือสิ้นปีหน้าแล้วข้อสำคัญสำหรับตัวยาของมออฟฟอร์ดอันนี้นะครับก็คือผลข้างเคียงน้อยมากที่สุดถ้าเทียบกับอีกสองตัวก่อนหน้านะครับเพราะว่าผลข้างเคียงอ่ะสามารถรักษาได้โดยกินยาพาราเข้าไปซึ่งมันง่ายมากเลยอ่ะก็แค่กินพาราหรือบางคนอาจจะไม่ต้องกินเลยก็ได้ถ้ามันน้อยกว่าวัคซีนของอ่าไข้หวัดใหญ่คือของตัวโมเดอร์นานี่เทียบเทียบเท่ากับไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมซึ่งอันนั้นน่าจะมีแบบอาการไข้ขึ้นนอนซมอะไรนะสำหรับคนที่เคยฉีดแล้วเป็นไข้นะก็น่าจะรู้ดีแต่ถ้ากินแค่ยาพารานี่คือผมคิดว่ามันน่าจะค่อนข้างน้อยมากๆเลยซึ่งนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเพราะว่ามันความเสี่ยงค่อนข้างต่ำแล้วก็มีข้อได้เปรียบในการจัดเก็บอีกต่างหากนี่มันเริ่มซับซ้อนแล้วเดี๋ยวผมทำเป็นตารางให้ดูแล้วกันว่าแต่ละบริษัทอ่ะมันมีข้อดีข้อเสียยังไงเรามาดูตารางสรุปข้อได้เปรียบเสียเปรียบของแต่ละบริษัทกันดูนะครับบริษัทไซเฟอร์ราคาต่อโดสอยู่ที่หกร้อยบาทต่อโดสของ โมเดอร์นาจะอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อโดสส่วนของเอสตราเซเนกาโอ้ยอ่านยากว่ะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อโดสนะครับจำนวนโดส ทั้งสามตัวจะต้องฉีดทั้งหมดสองโดสเหมือนกันหมดเลยคือ จะมีความแตกต่างกันที่ไซเฟอร์จะฉีดห่างกันประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันของโมเดอร์นาจะฉีดห่างกัน สามสิบ วันส่วนของแอสตราเซเนกาจะฉีดห่างกันที่ สามสิบ วันเช่นกันประสิทธิภาพในการยับยั้งไซเฟอร์อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โมเดอร์นาอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แอสตราเซเนกาอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไซเฟอร์การจัดเก็บจะต้องจัดเก็บไว้ที่อุณหภูมิติดลบ เจ็ดสิบ องศานะครับส่วนโมเดอร์นาสามารถเก็บไว้ที่ สองถึงแปด องศาซึ่งอุณหภูมิแช่เย็นปกตินะครับจะเก็บไว้ได้ สามสิบ วันถ้าเก็บไว้ที่ลบยี่สิบ องศาจะเก็บไว้ได้ หกสิบ วันนะครับส่วนแอสตราเซเนกานี้เก็บไว้ที่ สองถึงแปด องศาเนี่ยก็คือแช่เย็นปกติเก็บไว้ได้นานถึง หก เดือนกำลังการผลิตของไซเฟอร์อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ล้านโดสต่อปีโมเดอร์นาอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ล้านโดสต่อปีส่วนแอสตราเซเนกาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ล้านโดสต่อปีซึ่งของไทยเนี่ยใช้อันสุดท้ายนะครับแอสตราเซเนกาซึ่งจะเห็นได้ว่าข้อได้เปรียบของแอสตราเซเนกาเนี่ยได้เปรียบกว่าเยอะเลยคือทั้งเรื่องราคาการจัดเก็บ ส่วนประสิทธิภาพที่บอกอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คืออย่างที่บอกมันมีการทดสอบสองวิธีการผมไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะได้ข้อสรุปอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้มันมันยังไม่ได้ออกมาใช้งานจริงมันยังอยู่ในเฟสการทดลองอยู่ซึ่งอันนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านตัวเลขที่บอกว่ามีประสิทธิภาพอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามีการทดสอบที่ฉีดที่ครึ่งโดสแล้วตามด้วยหนึ่งโดสก็มีตัวเลขออกมาว่าสามารถป้องกันได้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียบร้อยครับสำหรับสรุปของวัคซีนสามชนิดที่คนทั่วโลกกำลังรอคอยและบางส่วนก็ได้รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเราก็กำลังรอคอยว่าเมื่อไหร่จะได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติสักทีก็หวังว่าสิ้นปีหน้าคนไทยทุกคนน่าจะได้รับวัคซีนกันหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมต้องการหรือเปล่าไม่ใช่ว่าผมทำนายหรืออะไรนะคืออันนี้คือผมคาดหวังไม่ได้ทำนายอะไรเลยผมก็อยากให้มันจบๆสักทีจะได้ไปเที่ยวสักทีอยู่อย่างนี้ไม่ได้เที่ยวเลยยังไงขอทุกคนติดตามข่าวแล้วก็ป้องกันตัวกันดีๆนะครับใส่แมสล้างมือบ่อยๆถ้ามันมีข่าวอะไรอัปเดตขึ้นมาอีกเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปออกมาอัปเดตให้แบบค่อนข้างทันท่วงทีไม่ไม่จะไม่ปล่อยทิ้งไว้นานมีข่าวอะไรมาจะรีบมาอัปเดตเลยนะครับถ้าข่าวเก่าแล้วผมก็จะข้ามๆไปจะพยายามทำให้มันอัปเดตที่สุดก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดอะไรสามารถบอกได้นะครับแล้วผมจะรีบทำคลิปออกมาแก้ไขสิ่งที่ผิดไปเพราะว่าอันนี้เป็นข้อมูลจากแหล่งข่าวที่พยายามหาแล้วรวบรวมมาเท่าที่หาได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับไปกันแล้วครับสวัสดีครับ